จอยรินลณี อดใจไม่ไหวโผล่คอมเมนต์ภาพหลังเห็นช็อต ไบรท์พิชญทัฬห์อ่านข่าวสมัยอยู่ช่อง ITV ชื่นชมผู้ประกาศคนสวย ชาวโซเชียลได้ต่างกันแชร์ภาพหาดูยากผู้ประกาศข่าวสาว ไบรท์พิชญทัฬห์สมัยอยู่ ITV แขกรับเชิญคนแรก โตศักดิ์สิทธิ์ โดยภาพนี้เธอนั้นสมัยอยู่ ITV ซึ่งไบรท์พิชญทัฬห์ ได้เป็นพิธีกรรายการที่หนึ่งในโลก และแขกรับเชิญคนแรกของเธอนั้นคือ โตศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นน้องไบรท์ก็ได้โพสต์ภาพจุดเริ่มต้น ไบรท์พิชญทัฬห์สมัยอยู่ ITV ก่อนเป็นผู้ประกาศข่าวพร้อมระบุข้อความว่าข่าวเที่ยงวัยทีน ITV คือจุดเริ่มต้นของการเป็นผู้ประกาศข่าวค่ะ ตอนนั้นอยู่ปีหนึ่งจำได้ว่าสคริปต์ใช้ท่องจำเอาทั้งหมด ได้โหวตเป็นขวัญใจวัยทีนจนได้กลับมาอ่านอีกรอบด้วยนะ 555 ขอบคุณเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ITV ค่ะ และล่าสุด จอยรินลณี นั้นกอดไม่ไหวหลังเธอนั้นเห็นภาพ ไบรท์พิชญทัฬห์ก่อนเข้าวงการ สมัยอยู่ช่อง ITV ซึ่งเธอนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่าเก่งตั้งแต่เด็กเลยน่ารัก